ช่วงสงกรานต์ที่อากาศร้อนระอุของไทยแบบนี้ วันนี้เจษฎาบอกต่อครับ อยากจะพามาดับกระหายคลายร้อนนอกเหนือจากเล่นน้ำแล้วนะฮะต้องกินให้มันคลายร้อนแล้วต้องเป็นข้าวแช่ฮะวันนี้ผมเดินทางอยู่แถวบางลำพูฮะอันนี้เป็นซอยไกรศรีเขาบอกว่าแถวนี้เนี่ยมีข้าวแช่เจ้าเก่าบางลำพูชื่อว่าแม่สิริไปชุ่มคอกัน คุณลุงแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไม่หมดใช่ไหมฮะ
เกือบ
เกือบ <laughs> นี่ถ้าเกิดมาสายอีกนิดนึงเนี่ยอดเลยใช่ไหมลุง
ใช่
นะฮะอันนี้เขาบอกว่าเป็นเจ้าเก่าบางลำพูแม่สิริข้าวแช่ที่นี่เขาแน่นอนลุงจ๋าเปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะเนี่ย
ก็ นับดูแล้วก็50-60 ปีขึ้นแหละ
โอ้ยตั้งแต่รุ่นใครฮะ
รุ่นยายสิริ
เฉพาะตัวลุงนี่ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ 13
13 ปี เดี๋ยวลุงแอบถ่ายแบบเนี้ยคำว่าข้าวแช่ผมเชื่อว่าที่ไหนอ่ะ ก็พอจะมีขายบ้างนะลุงเนาะแต่
มันมีทุกแห่ง ในย่านบางลำพูนี่มีหลายเจ้า
แล้วมันแตกต่างยังไงแต่ละร้านครับลุงจ๋า
แตกต่างกันในเรื่องของรสชาติและวิธีการกิน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แล้วอย่างเขาเรียกว่าอะไรเป็นหน้าหรือเป็นกับเครื่องเคียง
เครื่องเคียงเนี่ยมันจะมีอยู่ของทั่วๆไปก็จะมีอยู่4อย่างคือมีปลาหวาน อันนี้ใช่โป๊หวานอันนี้หมูฝอยอันนี้กะปิหวาน
ระหว่างคุยกับลุงอยู่ผมแอบได้ยินเสียง <laughs> มันน่ากินมากลุง
เคยกินหรือยังที่นี่ยังไม่เคย
ยังไม่เคยกินที่นี่
อยากลองดูไหม อันนี้เดี๋ยวจัดให้ชุดหนึ่ง
เดี๋ยวให้ลุงสอน กินหน่อย
เราก็จะเอาข้าวใส่กระจอกเนี้ย
ฮะ
แล้วก็ตักน้ำใส่
ตักน้ำใส่
เสร็จแล้วเราก็จะให้ลูกค้าลองชิมดู
ขออนุญาตนะคุณผู้ชมฮะ โอ้ยเปิดมาเนี่ยหอมดอกมะลิ
ลองกินน้ำดูก่อนไม่ต้องมีข้าว
ฮะ
เสร็จแล้วเครื่องเคียงที่นี่จะมีอยู่4อย่างอันนี้เป็นปลาหวาน
ครับครับ
ห้ามจุ่มลงไปในถ้วยข้าวให้เอาเข้าปากเลยครับ
เข้าปากก่อนเลย
แล้วก็ค่อยๆเคี้ยวตอนนี้ช้อนอาจจะบอกข้าวเลยครับ
เอาเฉพาะข้าว
ใช่ไม่
น้ำไม่ต้อง
ระหว่างเคี้ยวไปข้าวมันจะไปรวมตัวกับเนื้อปลาที่อยู่ในปาก ทุกอย่างมันจะละมุนหอมอยู่ในปาก
อย่างที่ผมบอกไปว่าอันเนี้ย
กินกันให้เป็นเรื่องราว
ฝึกกิน
หนึ่งชุด
ของจริงอยู่เป็นเตอะนะฮะ นี่จ้ะจัดมาเลยเต็มชุดข้าวแช่แม่สิริใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยเพิ่มความสดชื่นเข้าไป ขออนุญาตกินตัว signature ของคุณลุงที่คุณลุงบอกว่านี่คือ พริกหยวกยัดไส้หมู หมูเนื้อแน่นอร่อยมากสดชื่นบอกเลย อร่อยสดชื่นมากในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ใครไม่รู้จะไปไหนลองมาดับร้อนดับกระหายที่นี่ฮะข้าวแช่แม่สิริ